สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผ่านช่อง YouTube กนิกา ข่อยแก้วนะครับผม รายงานตัวอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้อง ทำงานอยู่ลานมันนะครับผม พามาเบิ่งดั้มมันนะครับ กำลังถอยขึ้นดั้มครับพี่น้อง ลานมัน ส.ปรมินทร์พืชผลนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่ครับผม ลานเฮาตั้งอยู่ที่บ้านปะโคนะครับ ตำบลปะโค อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ลานมัน ส.ปรมินทร์พืชผลนะครับผม ฝากติดตามนำเด้อครับพี่น้อง อัปเดต มีอัปเดตราคามันครับผม ตลอดนะครับ <laughs> ราคามันลาน ราคามันโรงงาน โรงแป้งนะครับ อันนี้เฮากำลังสิดั้มมันครับผม รถไถนะครับ กำลังคล้องโซ่ครับพี่น้อง รถคันนี้ก็ประมาณ 3 ตัน 4 ตันครับผม โอ้ หัวมันบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง มันอายุ 8-9 เดือนนะครับ ระยะช่วงนี้พอได้นะครับ เบิ่งแป้งพี่น้อง โอ้ย สะออน ยามมื้อแลงก็สิคึกคักแหน่จักหน่อยครับผม แล้วไฮ่แล้วสวนก็พากันเข้าลาน เข้ามาขายนะครับ เบิ่งคันนี้ครับพี่น้อง คูโบต้าครับผม ลากสาลีรถเกี่ยวนะครับ ยาวอาดลาด คันนี้สิขึ้นดั้มก็ต้องได้ถอดนะครับผม ได้ปลดสาลีออกนะครับ จากรถไถ แล้วไปครับผม กำลังคล้องโซ่นะครับ เรียบร้อย ก็เช็คความเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเหล็กบ่ครับ ไอ้หวัง มีเหล็กบ่ หาบ่เห็น เหล็กขัดไหม
ติดไปแล้วคันไหนวะ อันนี้เรามีกลุ่มที่เขา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง กำลังสิขึ้นดั้มมันครับ